ชอบห่อเวลาที่ไปร่วมงาน แกจึงกลัวคนอื่นมาห่อของของแกกลับบ้านบ้าง แกจึงได้ลงมากำกับงานครัวด้วยตัวเอง งานนี้ห้ามผู้ใดห่อของกลับบ้านเด้อ โอ้ย ยายบัว ใครเขาจะไปห่อของกลับบ้านงานขาวดำกันล่ะ เขาก็มาช่วยอย่างเต็มใจนั่นแหละ คนในหมู่บ้านเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกัน ยายแดงแกกล่าว ใครจะไปเหมือนแกล่ะ ไปงานไหนๆ ก็ชอบห่อ ทั้งๆ ที่เจ้าภาพเขาก็ให้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านมาอยู่แล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณ แต่แกเองนั่นแหละที่ไม่พอ ยังไปตักเอาเพิ่มแล้วก็ตักเผื่อญาติพี่น้องที่ไม่ได้ไปร่วมงานอีก อันนี้ฉันพูดแทนคนในหมู่บ้านก็แล้วกันนะ ยายบัว ยายบัวรู้สึกเศร้าเพราะรู้แล้วว่าในการจัดงานแต่ละที และยิ่งเป็นงานขาวดำแบบนี้ ค่าใช้จ่ายเยอะมากๆ และหลังจากงานของสามียายบัว ยายบัวแกก็ได้ไปช่วยงานทุกคนเหมือนเดิม แต่ยายบัวเปลี่ยนไปมาก ยายบัวช่วยงานเจ้าภาพอย่างเต็มใจ และรับเฉพาะของที่เจ้าภาพให้ห่อกลับบ้านเท่านั้น ไม่เคยห่อเพิ่ม นี่จ้ะยาย ขอบคุณนะคะที่มาช่วยงานขึ้นบ้านใหม่ของหนู ไม่เป็นไรดอกอีหนู ป้าเต็มใจ ขอบใจมากๆ นะสำหรับของฝาก จำไว้นะคะ สายห่อทุกท่าน บางทีการช่วยงานแบบไม่หวังสิ่งตอบแทน ช่วยอย่างเต็มใจ เซฟค่าใช้จ่ายช่วยเจ้าภาพบ้าง เจ้าภาพสบายใจ และเราก็จะได้บุญด้วย